และนี่คือ ห้า นักเตะที่ถึงจะวิ่งช้าแต่ลีลาโคตรเด็ด
EP สอง อันดับ ห้า เดวิดแบ็คแฮมความเร็วไม่ใช่สิ่งที่ทำให้โดดเด่น แต่ลูกครอสและฟรีคิกคือตำนานที่ไม่มีวันลืม
Top speed ของเดวิดเบ็คแฮมทำไว้ได้แค่เพียง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันดับ สี่ ฟิลิปโป อินซากีไม่เน้น speed วิ่งไม่เร็ว แต่การดักจังหวะและหาพื้นที่ยิง คือพรสวรรค์ที่คู่แข่งหยุดไม่อยู่ top speed ของฟิลิปโป อินซากีทำไว้ได้แค่เพียง ยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สาม ซีเนดีน ซีดาน ไม่เน้น speed แต่ทุกการสัมผัสบอลคือศิลปะที่เปลี่ยนเกมได้ทันที top speed ของซีเนดีน ซีดานทำไว้ได้แค่เพียง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ สอง เซอร์จิโอ บุสเกส แม้จะช้า แต่การอ่านเกมและควบคุมจังหวะ คือหัวใจของทีม top speed ของเซอร์จิโอ บุสเกสทำไว้ได้แค่เพียง ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอันดับหนึ่งที่แฟนๆ เรียกกันเข้ามามากที่สุด ดิมิทาเบอร์บาตอฟ อาจไม่เร็ว วิ่งช้าเหมือนเดินเล่นในสวน แต่การจับบอลแรกและการจบสกอร์ คือความเหนือชั้นที่หาใครเหมือนได้ยาก top speed ของดิมิทาเบอร์บาตอฟทำไว้ได้แค่เพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง